โอ้โหขับแมคโครครั้งแรกนะฮะเอา10 ล้อครับ10 ล้อ โอเค น่าจะให้เต็มนะรู้แล้วรู้แล้ว ต่อไปตรงนี้ เติม เอาปูนหกปูนหกไอ้หนูโอ้โห เติมต่อไป โหเรายิงไกลแล้วด้วยเอาตรงนี้ก่อน <laughs> กูจะรั่วกับคนขับรถ โอเคครับผมก็กราบสวัสดีวัยรุ่นหน้าตาดีกันทุกๆคนด้วยนะครับโอเคครับผมสวัสดีวัยรุ่นทุกคนวันนี้เราอยู่กับเกมHeavy อะไร and Machine อะไร Collection อะไรสักอย่างนี่แหละหลังจากที่ห่างหายไปนานวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำภารกิจกันนะฮะ
Okay.
ชิวๆนะวันนี้ภาพสวยนะฮะไม่แพ้กับเกมไอเกมหัวลากกันนะดิโอ้โห ขณะนี้เวลา6 โมงเช้านะฮะโอ้โหเพิ่งเข้างานเลยฮะไปเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูงานกันก่อนนะฮะวันนี้มีงานอะไรบ้างเอ่ยโอ้โห เอาอันแรกเลยฮะอันแรกตัวดาวจัดไปคุณต้องมีหัวลากอ๋ออันนี้เขามีให้อยู่แล้วไปครับ อุ้ยขับแมคโครเลยเหรอโอ้โหงานเข้าแล้วว่ะสตาร์ทรถกันฮะ มันให้ทำอะไรวะคนดูกดเกียร์ P ก่อนฮะ อ๋ออันนี้ตีนตะขาบเอาละว่าครั้งแรกในชีวิต ไปฮะขุดดินเหรอน่าจะขุดดินนะ โอ้โหงานตายแล้วเดินหน้าครับผม <laughs> ครั้งแรกเลยนะฮะ มันต้องตักยังไงวะโอ้โหขับแมคโครครั้งแรกนะฮะเอา10 ล้อครับ10 ล้อ โอเค น่าจะให้เต็มนะรู้แล้วรู้แล้ว โอ้ยกว่าจะเสร็จรู้แล้วต่อไปเรามันให้เราทำอะไรวะเนี่ยโม่ปูนเหรอวะ ก่อนอื่นยกเคนก่อนเลยหลักๆยกเคนก่อนฮะ เมื่อกี้อธิบายพี่จะอธิบายให้ฟังก็คือเมื่อกี้เราขุดพอมันเต็มวงกลมปุ๊บเหมือนกับว่ามันให้ลอกพื้นล่างเพื่อที่จะอารมณ์แบบสร้างบ้านใช่ป่าวะ เนี่ยมาสร้างบ้านนะภารกิจเราเมื่อกี้เราขุดหลุมเสร็จแล้วครับทีนี้เราจะเทปูนปักเสานะ
Okay.
ขับยังไงวะ เดี๋ยวอ๋อนี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โห โอเค แล้วไงต่อมันให้เทไงอะเทตามเสาเหรอวะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงอันดับแรกเสาแรกก่อนนะ เจอแล้วเจอแล้วนี่ไง เทมันเต็มเหรอโอเค เทมันเต็มนะฮะ โอเค ต่อไป ล็อกไหนอีกล็อกนี้ เทให้ทุกเสาเลยเหรอวะ โอเคตรงไหมตรง เท เราต้องให้พอดีปูนนะปูนจะพอป่าวะเนี่ย โอเคเต็มต่อไป โอเคหุบเข้าหุบเข้า บอกเลยพี่เซียนนะน้อง เสานี้เสานี้ดิ ต้องยกขึ้นสูงก่อนนะดูทรงแล้ว โอ้ยขับยากจังวะเนี่ยพนักงานใหม่นะฮะต้องเข้าใจ โอ้โห โอเคไล่เติมไปเรื่อยๆนะคุณดู โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอเคเติมตรงนี้ด้วย ไม่รู้อ่ะวันนี้ต้องเสร็จอ่ะ <laughs> โอ้ยขับยากจัด ใช่ป่าวะไม่ใช่อีกนิดนึง ตรงเสาแล้วเทมองไม่เห็นนะฮะว่ามันเต็มไม่เต็ม โอเค โม่ปูนก็จะหมดต่อไปตรงไหนวะตรงนู้นนะฮะเอาเรื่องวะ อย่าไปหนูอย่าไป นี่ หันไปอีกบอกเลย พนักงานใหม่ครับผมต้องเข้าใจ งานรับเหมาครับผมงานรับเหมา งานไม่รีบนะฮะงานไม่เร่งพอดีเพิ่งจบ <laughs> เพิ่งจบเรียนมาใหม่เอาเทตรงนี้เลยก่อนเลยก็แล้วกัน เทปูนครับเทปูน โอเค เหลือตรงนี้นะฮะด้านข้าง โอเคกดลงได้ไหม โอเคกดลงได้ฮะเทครับผม โจก เต็ม
Okay.
ยกขึ้นไม่ใช่ ยื่นครับยื่นอันนี้ยื่นโอเคยื่นยื่นยื่นเทครับเทเสานะเทเสา งานก่อสร้างครับผมงานก่อสร้าง EP นี้น่าจะนานหน่อยเหงื่อแตกกันตอนเนี้ย ต่อไปครับ ยังไงต่อไปตรงนี้ ยืดยืดยืดโอเค เทครับผม เอ้ยไม่ใช่มันหกเหรอวะเนี่ย เอามาไปอีกไปอีกเทครับโอเค
Okay.
มันไม่ถึงนะมันไกลเกิน ต่อไปทางนี้บ้าง เดี๋ยวไล่ไปทีละเสานะคนดู โอเค ลงอีกนิดเดี๋ยวไม่ตรงโอเคใกล้ๆเลย อู้ เอ้ยนี่เต็มเร็วอ่ะ ยกขึ้นหดอีกหน่อย ลง เติม เต็มเอ้ยสูตรนี้ว่ะ สูตรนี้ได้เร็ว ต่อไปด้านซ้าย ลงมาอีกนิดตรงยังยังไม่ตรง โอเคเติม เอาว่าเริ่มเสียแล้วเริ่มเสียนแล้ว ยกขึ้นหน่อย กลางออก โอเค เดี๋ยวมันไม่ถึง โอเคเติมแหมโคตรเซียน เต็ม เสานี้เรายังไม่ได้เติมเลยว่ะเดี๋ยวเติมก่อนนะฮะเติมปูนตรงเสานี้ก่อน เนี่ยเสาเนี้ย อันนี้เติมตรงไหนวะเนี่ย เสาโอเคเติมก่อน เติมเสาก่อนนะฮะเอาว่าเอามาโคตรมัน โอเคต่อไป เติมด้านล่างฮะด้านล่างด้านล่าง หุบอีกนิดโอเคหุบอีกหุบอีกหุบอีกโอเคเติม เต็ม โอ้เทปูนครับเทปูน ขุดหลุมเทปูนนะฮะ ต่อไปตรงนู้นเลยว่ะคนดู ถึงเปล่าวะเนี่ยน่าจะถึงอยู่แหละ ถึงโอ้โหระดับ วิศวกรละ ยืดดีครับมันยืดยังไงล่ะครับ อ๋อเราต้องยกนะฮะ นี่ นี่ถึงไหม ถึงด้วยโอ้โห เทเลยครับ แม่นซะด้วยสิ เอาว่าโคตรมัน ต่อไป ข้างล่างฮะข้างล่าง หดหน่อยหดหน่อย <laughs> เคตรงยังวะ ตรงแล้วฮะเทเลย ว้าว แก้ว ต่อไปหลักต่อไปนะฮะ นี่จ่อปากหลุมเลยเทครับ โอ้สร้างบ้านมันก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย11 โมงเช้าแล้ววะ โอเคปูนยังโม่เรื่อยๆนะเอ้าเสร็จแล้วโอ้โหอย่าบอกว่าเติมขึ้นไปอีกอะตายแล้ว เติมอีกครับผมขึ้นไปสูงเลยว่ะดูทรงแล้ว น่าจะเติมขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะให้มันสูงไปเรื่อย
Okay.
เติม โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้เอาว่ะเอาว่ะ นี่ไงโอ้ โอเคเต็ม แล้วบังคับยากซะด้วยสิ ยืดยืด <laughs> เติม โอเคเต็ม หุบเข้าครับ ตรงนี้โอเคเติม จืบ เต็ม ต่อไปตรงนี้ นี่ตรงนี้ โอ้โหกว่าจะได้แต่ละหลังนี่ ของแท้ เติมครับ หกปอเนี่ยไม่หกนะ โอเค ต่อไปเสานี้ โอเคเติม ต่อไปตรงนี้ โอเคเติม เอาปูนหกปูนหกไอ้หนูโอ้โห เติมต่อไป โหเรายิงไกลแล้วด้วยเอาตรงนี้ก่อน <laughs> กูจะรั่วกับคนขับรถ สูบเต็มที่ ต่อไปฝั่งนี้ <laughs> สูบเต็มที่ เอ้าเสร็จแล้วครับผม ต่อไปอะไรวะเนี่ยตามรถก่อนเลย โอ้โห เอารถหัวลากไปรับเหรอวะ ไปครับไปครับ ขออนุญาตอยู่ในรถเลย เดี๋ยวรถไปจอดแล้วก็น่าจะ พอ EP นี้ก่อน
Okay.
โอ้ไม่ไหวว่ะสุดจริง ไฟแดงครับไฟแดง อ๋อนี่ไงมีแผนที่อยู่โอ้ยหน้ารถของเรา เราผ่าไฟแดงไม่ได้นะเดี๋ยวโดนหักโอเคไป น่าจะไปขนรถอะไรวะหรือว่า ขนรถแมคโครเหรอ อย่าบอกว่าไฟแดง ยังรีบเลี้ยวรีบเลี้ยว ไปครับ สนุกนะที่จริงอ่ะมันเล่นเล่นมันอยู่นะแต่แค่ว่ามันงงๆเฉยๆคนดู มันก็เอาเรื่องอยู่นะภาพก็สวยดีอยู่นะ โอเคครับเลี้ยว ขวานะ ไปเลี้ยวซ้ายโอ้โหอะไรล่ะ มาขนอะไรวะ มันให้มันขนอ๋อจอดตรงนี้ อ๋อมาขนบล็อกโอ้โห เอาว่าเอาว่าเอาว่าขนอิฐบล็อกนะ ขนอิฐบล็อก <laughs> เอาว่าเอาว่าเอาว่า มาเลยมาเลย ขนบล็อกนะฮะขนอิฐบล็อกนะครับเพื่อไปก่อสร้างนะฮะ เอาว่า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  แต่จอดจะไม่ตรงเลยนะคนดู เถลิงครับเถลิงอีกอีก โอเค ว้าว พอก่อนคนดูโอเคครับผมก็คลิปนี้พอแต่เท่านี้แล้วกันมันนานแล้วว่ะคนดูเดี๋ยวเจอ EP ต่อไป
Okay.
EP นี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเดี๋ยวเจอ EP หน้าครับผมโอเคใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของพี่ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ EP หน้าเดี๋ยวพี่จะมาขนอิฐบล็อกไปก่อบ้านหลังนั้นให้ได้เราต้องสร้างบ้านหลังนั้นให้เสร็จเว้ยคนดูสู้ๆโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย
Okay.